โทรศัพท์เข้าไป
โอ้ ตาบอดกันย่างมั่วเป็นชื่อ
ลงมาแล้วเลี้ยวขวาเลย
ว่าสมมติว่าถ้าเฮาสิ สมมติว่าถ้าเฮายางออกมาทางสมมติถ้าเฮายางออกมาจาก สมมติถ้าเฮายางเข้ามาฝั่งหน้าประตูตึกอ่ะ เฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาจังสิย่างมาฮอดพี่ได้
ต้องตรงอย่างเดียว
บ่สมมติว่าสแกนหน้า thank you เข้ามาแล้วจังซี่นะ
อย่างเดียวเลี้ยวขวา
เพราะมันว่า thank you แล้วเฮาให้เฮาเลี้ยวมาทางลาดปะนาอันบ่
อืม
แล้วมันสิมีทางลาดมันบ่
อืมตรงอย่างเดียว
บัดนี้ตรงอย่างเดียวมันเถาะ
เอามาขึ้นเนินอีกแล้วก็ตรงอีกเอามันจะมีหม่องเป็นเฉียงอยู่เด้
เออแต่ว่าลิฟต์ฝั่งนั้นมันใส่บ่ได้วะเนาะ
อืม บ่ฮู้ว่าใส่ได้บ่
เออ เอ้ย
แต่ว่าเห็นเขาเอาหยังกั้นแล้วเดะล่ะ
มันใส่ได้หรอบ่ฮึ ลองกดเบิ่งดิล่ะอยากรู้ไหม แม่นบ่ซั่น
อืม
เออ แต่ว่าเนี้ยไอ้รปภมันบอกว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ แม่นบ่จักแล้ว บ่รู้แล้ว
มายัง
บ่แล้ว มาสายได้วะเนาะ
โอ้ยอย่าสั่งสูงกว่าโดนเข้ามาเลย
อืออ๋อนี่ครับมันมีอักษรเบรลครับพี่น้อง นี่ รู้จักบ่มันมีอักษรเบรลนะฮะ ตัวใดมาก่อนวะตัวพุ่น บ่
จ้ะ
เออ ตัวใดวะ เดี๋ยว
ตัวนี้มาก่อน
แม่นบ่
เอาผิว
เดี๋ยว คือกดให้มันปิดไว้คือกดให้มันเปิดก่อน คือเพิ่นบอกว่าถ้าเกิดจับประตูบ่อยู่ให้กดไว้ก่อน
นี่เด้ก็กดตัวเปิดประตูก็ได้ตรง มีตัวเปิดกับตัวปิด
เอาคือบ่ลง
ลง
<laughs> บ่เดี๋ยวสายสาดมานำเสร็จบ่มึง ลืม เอามาแต่ฮาร์ดดิสก์แล้วโอ้ย ป้าเข้าไปกวนไอ้หมีไปโอ้
ว่า
ไอ้หมีเอ้าเอ้าเนอะ มากล้าจกส่งเข้าดังเลยกูบ่เท่าห้องไว้ๆดังเลยกูบ่กล้ามา บ่กล้านี่ดังเลยก็ นี่ครับลิฟต์มันมีพัดลมนี่ เนี่ยเห็นป่ะพัดลมอยู่สูงๆเอาละคลิปนี้มีเท่านี้ละอ่ะ